ยกกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาลงดันสายฟ้ากันนะครับผม โดย รอบแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้พระลงก่อนนะฮะ แล้วก็อีกรอบนึงเดี๋ยวผมจะโซโล่นะครับ โดยใช้ปืนนั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมบอกเพื่อนก่อนนะครับ ผมชวนอีกคนลงด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นพระก่อน แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค ตอนนี้เรามี คนในทีมอยู่3คนแล้วนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เจอคอมโบไปน้อง ปูม ฝันดีครับน้อง พี่บอกแค่นั้นล่ะ ไป เราไปลงดันสายฟ้ากันนะครับผม ตอนนี้ผมมีเผ่า มนุษย์เงือก V4 ด้วยนะฮะทุกคน โคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะน้องๆ นี่ใครบอกว่าไม่มีพระก็ฉันนี่ไงพระ มาเลยเพื่อน มาแล้วนายเมสซี่ วงสวิงก่อน หัดคอมโบเล่นๆ ขนาดรอ โอเครอก่อนนะครับผม เดี๋ยวรออีกคนนึงก่อนนะครับทุกคน อีกคนนึงมาหรือยัง กำลังมาอยู่ มานะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้คู่เด้งเหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิม คู่เด้งแรงที่สุดแล้วน้องๆ ไป แดง ชึบ สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว สีน้ำเงิน โอเคครับ ท่านผู้ชมทุกๆคนไป เข้าช่องแคบมะละกอกันเลย ชึบ โอเค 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 รอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อน เดี๋ยวซื้อชิปกันมาก่อนนะครับ ชิปที่เราจะลงก็แน่นอนต้องเป็นดันสายฟ้าอยู่แล้วนะครับ น้องๆ ดัน Rumble นะครับ อันนี้เลยนะครับ ใช้ 100,000 นะครับ 2 ชั่วโมงซื้อได้ทีหนึ่งนะฮะ นึกว่า1คันโยกแล้วจะได้ชวนทำเผ่า V4 นะครับ ก็ 2 ชั่วโมงซื้อชิปได้ทีหนึ่งนะฮะทุกคน แล้วก็ถ้าอยากซื้ออีกเนี่ย เราก็สามารถใช้ผลไม้ปีศาจอะไรก็ได้นะฮะ ไป เข้าเลย เข้าเลย ไปเลยเพื่อนๆ Let's go ถามว่าผมจะลงดันสายฟ้าทำไมนั่นเหรอ ก็เพราะว่าผมว่าจะทำโพลของ God Enel นะครับ เป็นโพล V2 นะครับทุกคน ก็เลยต้องมาลงดันสายฟ้าไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็คงจะเป็นดับโพลนะครับ แล้วก็มาลงดันสายฟ้าอีกรอบหนึ่ง เราก็สามารถที่จะทำโพล V2 ได้แล้วนะครับ โอเค มาชิวๆกันเลยนะครับทุกคน โคตรชิวอ่ะ นี่วืดไปทีนึง โอเค สวยๆงามๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Time Slap กันเลยนะครับ ไปกันเลย โอเค ได้เรียบร้อยแล้ว มา ได้แล้วนะครับ 1 หน่วย ก็ได้เป็น skill X นะครับ Sky Thunder ชึบ ใช้เป็น 2,000 fragment นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปรีสายเป็นสายปืนกันก่อนนะครับผม โคตรจ้าบอะ skill อะ มาเพื่อนๆเรามารีสายกันก่อนนะครับ เป็นสายปืน มาดูซิว่าผมจะลงไหวไหม เอาจริงๆผมดูใน YouTube มาเขาก็ลงไหวกันนะ แต่ว่าผมมีเพื่อนช่วยด้วยไง เดี๋ยวดีไซน์ก่อน โอเค สายปืน ชึบ 2450 มีป้องกัน มีปุ๊บ แล้วก็มีปืน โอเคไป fragment เราก็เหลืออยู่นะฮะทุกคน มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว save จุดก่อน save จุดก่อน ทำไมแขนฉันมันขาดอย่างนี้ล่ะ ไป เข้าช่องแคบมะละกอนะครับ เดี๋ยวเราไปดู timelapse กันเลยนะครับผม ผมขี้เกียจพูดเยอะ เจ็บคอ ไป โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ทุก skill ของผมก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่ฟาร์ม mastery อะไรแบบนี้แหละนะฮะ
Okay.
โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มเลเวลเพื่อมาแบบลอง skill ให้ทุกคนดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงเลย ไปกันเลยครับผม เอาละนะครับผมตอนนี้ skill ผลสายฟ้าตื่นของผมก็มีครบทุก skill เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันนะครับ skill Z ก็คือการพ่นมังกรว้าออกไปแบบนี้นะครับเป็นการผลักศัตรูเนาะเท่าที่ผมเคยโดนนะครับ skill ที่2 Thunderstorm นะครับก็คือการเรียกสายฟ้าลงมาแบบนี้นะครับ skill นี้เนี่ย PVP ดีมากนะครับทุกคน stun ศัตรูนะครับ ส่วนต่อไป skill Sky Judgment Sky Judgment skill C นะครับก็เป็นการ เอาสายฟ้าลงมาปุ้มแบบนี้นะครับรู้สึกว่าจะยกศัตรูขึ้นนะครับทุกคน แล้วก็ไปดู skill F กันก่อนนะครับ skill F นะครับจะมีการพุ่งได้3 stack แบบนี้นะครับผมมันก็จะลบไป3 stack แล้วก็เพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับทุกคน โอเค skill V skill สุดท้ายนะครับบอลเกงกินะครับผม <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ Thunder Ball นะครับ skill นี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะลงมาเร็วขึ้นนะครับก็คือการชาร์จบอลเกงกิลงมาแบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ skill นี้นะเรากดค้างได้นะครับแล้วก็เลือกทิศทางได้เช่นต้นไม้นู่นไปเลย โอ้ลงมาโคตรไวนะครับ skill นี้เนี่ยรู้สึกว่าลิ้นพันมาแล้ว <laughs> skill นี้เนี่ยสามารถ stun ศัตรูได้ด้วยนะครับถ้าผม บอกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับผลสายฟ้าเมื่อมันตื่นแล้วนะฮะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเอาผลนี้ไป PVP ให้เพื่อนๆทุกๆคนดูนะฮะจะเป็นยังไงนะครับรอติดตามได้เลยนะครับทุกคนแล้วเราเจอกันคลิปทำโพ V2 กันเลยนะครับบ๊ายบาย มั่ว